ลาดลองกังใสโคนเกิดวันศุกรนเกิดวันศุกร์ในเกียกเปิ้นง่ายกวยหนาฮักเปิน้นหย่าป้อไลฮักไผก่อเตฮักถึงตี้ป้ออ้ำฮังเฮียนใสไว้สังเฮ็ดให้ข้าวยายาป่วยามาไเตอร์ใสเฮี้งหนาเป็นโคนอ้ำป้อแตตต่อกะหือ,อนันห้องวาลึงล่งนั่นยาวโนวันในเป็นโคนอยู่เปียวเมนๆเกียกเฮ็ดให้เปินมีตังเสใส กุยกาปอข้าวยำเสาเก่าตุกซ้ำเต่เก็บซิมไว้กอเหลวกล้วยอ่ำกาซ้ำเป็นก้นวนนนำแทงลูกก่อนเป็นก้นเฮี้นหูลองพิดเปิงไว้หนาะปอไลเจ็บเต่ต้องใส่ใส่ไว้เปลี่ยนก้นใส่แข็งปอไลหักไผ่กอหักเย้ามุงมองไข่เต๋นาเฮิรนกำเหลวเต้อมจอยแถมกอหักขาวกูลองมีลองอีสังก่อมองไ้ลาดกล้วยพ่อมตาเตอยู่หิมคังอยู่ตาเซปอมีกอหักเย้าโหใส่อ่ำสันค้อนซ้ำไผ่ไรยง่ยง ย้อนว่าก้วนวันนันเป็นก้วนหักเร็วใส่เร็วในคอ